แต่งทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะกับคันนี้เลย Isuzu d-max หนึ่งจุดเก้า เอส รถปี สิบเก้า ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคลิปเต็มรายละเอียดนะคะ มีให้ครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอน พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะ บอกเลยว่าช่วยทุกคันดันทุกเคสค่ะพี่ๆค่ะ สามารถปรึกษาอาชีพที่ทำอยู่นะ เรทพงเรทผ่อนนะคะ รายละเอียดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือจะแอดไลน์หาลูกหมูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะใครอยากมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ บริษัทอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ ใครอยากมานะคะ มาไม่ถูกทักหาลูกหมูได้เลย เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะ มีรถให้เลือกมากมายกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันนะคะ บริษัทเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ เชื่อถือได้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะก็พามาชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ กับตัว Isuzu d-max นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะพี่ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะ สำหรับพนักงานประจำนะคะ พี่ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ สามกลุ่มอาชีพนี้นะคะ บอกเลยว่าอนุมัติไวภายในวัน ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร มาหาลูกหมูได้เลยนะคะ และสำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ พี่ๆ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร ไม่ติดล่าช้านะคะ มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะทักหาลูกหมูได้เลย บอกเลยว่าช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่นะออปชันต่างๆของตัวรถนะคะ โครงสร้างต่างๆของเขานะคะ คันนี้นะได้เป็นสี่ประตูนะคะ ตัวเตี้ยนะ คันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลค่ะพี่ เป็นเกียร์แมนนวลหกเกียร์นะคะ ด้านท้ายสวยงามมากๆเลย แม็กไลเนอร์นะคะ ยังคงความสภาพดีอยู่นะ คันนี้นะเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะคะ มีแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะ มีแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะ หรือเรียกง่ายๆว่าเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ พี่ๆ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ขา โครเมียมนะคะ หนึ่งเส้นสวยๆงามๆเลย ทะเบียนได้ทะเบียนตามนี้ไปเลยนะคะ พี่ๆ บอกเลยว่าสันเหลี่ยมตัวรถโครงสร้างตัวรถนะคะ การันตีให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่แน่นอนนะคะ คันนี้นะคะบอกก่อนเลยนะคะ ได้แม็กนะคะ ซี อี ยี่สิบแปด ไปนะคะ แต่ว่ายางเดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนให้ นะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะพี่ๆได้เป็นยางปีใหม่ๆสี่เส้นเลยนะคะสันเหลี่ยมตัวรถนะคะพี่เงาเงาคมๆไม่มีร่องรอยรักยิ้มเนาะกระจกเนี่ยเป็นพับมือนะคะกระจกเป็นพับมือแบบนี้นะคะพับไปปกติได้เลยเนาะแต่สามารถปรับออโต้ได้นะคะคันนี้สี่ประตูนะคะ ตัวเตี้ยนะคันนี้นะได้เป็นเบาะผ้านะคะพี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเนาะคันนี้นะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้ค่ะพี่คะ ภายในเนี่ยสะอาดมากพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยเลยเบาะเดี๋ยวเอาไปสปาให้นะคะพี่ คอนโซลตัวรถนะคะพี่เป็นสีดำคุมโทนมาเลยนะ เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะคันนี้เกียร์แมนนวลหกเกียร์เนาะเบรกมือนะคะพวงมาลัย power นะคะพวงมาลัย power นะคันนี้บอกเลยว่าด้านบนเนี่ยไม่มีรอยเจิมใดๆเลยนะพลาตรงพลาสติกเนี่ยคือยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะคะยังไม่ได้แกะใช้งานแต่อย่างใดเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำรับประกันแน่นอนโครงสร้างตัวรถนะคะพี่เรามาดูกันนะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขนะคะการพ่นสีทับการโป๊สีแต่อย่างใดเลยนะคะดูได้เลยนะการันตีโครงสร้างให้นะคะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อกอใหม่ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะเราคัดแต่รถเกรด เอ คุณภาพมาให้พี่ๆได้ใช้งานกันนั่นเองเนาะแม็กไลเนอร์นะคะพี่ดูได้เลย แม็กไลเนอร์นะคะยังคงสภาพนะคะที่ดีอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะด้านท้ายนะไฟท้ายเดิมโรงงานไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดนะคะโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบท่อลั่นๆเลยนะคะแหนบสองข้างเพลากลางยังอยู่ครบมียางอะไหล่ให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่คันนี้นะบอกเลยนะคะฟรีดาวน์ได้นะผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท นะสำหรับใครนะคะที่ชอบขับรถกระบะเนาะแล้วก็ไม่อยากผ่อน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะมาจัดคันนี้ได้เลยนะคะฟรีดาวน์ได้ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับตัว Isuzu d-max หนึ่งจุดเก้า เอส รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเออคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่ะนะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆได้รับชมห้องเครื่องกันนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่ค่ะ โอเคค่ะเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะพี่ๆอย่างแรกพี่ๆให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยคานเดิมนะคะต้องไม่มีรอยพ่นสีรอยโป๊สีใดๆหัวน็อตต้องไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขค่ะฝั่งนี้นะคะตัวเชื่อมนะคะระหว่างห้องเครื่องกับฝากระโปรงหัวน็อตต้องไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับนะคะสปอตเมนอาร์ต้องเรียงกันสวยแบบนี้นะคะฝากระโปรงต้องไม่มีรอยบุบรอยบี้ใดๆเลยนะคันนี้นะคะบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมนะคะฉนวนกันความร้อนค่ะพี่ยังสมบูรณ์ครบคันอยู่นะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคานเดิมโรงงานค่ะพี่นะแผ่นเพจนี่นะคะแผ่นเพจนี่ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะการันตีได้เลยนะคะฝั่งด้านหน้านะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขคันนี้เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะเป็นสี่สูบนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มีท่อให้ลั่นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย พี่ๆคะถ้าสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย บอกเลยว่ารถทุกคันของเพชรยนต์การันตีโครงสร้างให้นะคะ สำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะคะ ลูกหมูแถม warranty ศูนย์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โล พร้อมกับน้ำมันเต็มถังเลย ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ บอกเลยติดต่อมาจากช่อง YouTube หรือแคปหน้าคลิปนี้ แล้วทักไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ